จะได้เห็นชัดๆ คอหวยใส่แว่นขยายส่องหาเลขเด็ด ต้นตะเคียนยักษ์ 6 คนโอบ วันที่ 15 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่วัดเขาถ้ำประทุน หมู่ 12 ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี พบว่ามีชาวบ้านต่างเดินทางไปขอโชคขอลาภและเลขเด็ดจากต้นตะเคียนทรายทอง หรือที่เรียกตามที่เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ตั้งชื่อไว้ว่า เจ้าแม่ตะเคียนทรายทองศรีประภาไพ มีความยาวถึง 18 เมตร ลำต้นประมาณ 6 คนโอบ หรือ 6.70 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เมตร นับว่าเป็นต้นตะเคียนที่ใหญ่โตอีกต้นหนึ่งที่พบในอุทัยธานี ก่อนหน้านั้นทางวัดได้ปิดการขอหวยมานาน และมีการปรับปรุง หลังจากนั้นทางวัดได้เปิดให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้ เพื่อขอพรโชคลาภ และในช่วงที่ก่อนวันหวยออก ได้มีนักเสี่ยงโชคเข้ามาขอหวย ซึ่งหวยงวดที่ผ่านมาได้มีนักเสี่ยงโชคเข้ามาขอหวย พร้อมกับมีการบนบานว่าถ้าถูกหวยจะนำลิเกมาแก้บน ซึ่งก็สมหวัง จึงได้นำลิเกมาแก้บนก่อนวันหวยออก หลังจากที่ทราบข่าวต่างก็ได้ทยอยเดินทางมาขอโชคลาภหลังมีประชาชนที่ทราบต่างเดินทางมาขอโชคขอลาภ หลายรายถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ล่ำลือกัน ทำให้คนทั่วสารทิศพากันมาขอเลขอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่จริงแล้วทางวัดตั้งใจจะนำต้นตะเคียนต้นนี้แกะสลักทั้งต้น เป็นรูปหรือเรื่องราวพุทธประวัติ และก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสวัดถ้ำประทุนก็ได้นำไม้ประดับตกแต่งไว้รอบวัด ซึ่งคนที่มาเยือนต่างชื่นชมว่าสวยงามตื่นตาทั้งนี้พบว่าชาวบ้านได้นำแป้งไปลูบลำต้น บางรายนำโทรศัพท์มือถือไปถ่ายรูปไว้เพื่อพิจารณาเป็นเลขเด็ด แต่มีรายหนึ่งมาแปลกได้นำกล้องขยายขนาดใหญ่มาส่องหาเลข เนื่องจากตามองไม่เห็น โดยเพื่อนข้างๆต้องขอยืมส่องหาเลข ซึ่งตัวเลขที่ปรากฏก็แตกต่างกันไป เช่น 358 357 ตามแต่จินตนาการเห็นของแต่ละคน โดยถ้าถูกก็จะนำลิเกมาเล่นแก้บนอีกดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ